สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หก ที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูอีกแล้วในวิชาคณิตศาสตร์สำหรับวันนี้เราจะมาทบทวนการบวกลบทศนิยมกันค่ะ เอ๊หลายคนบอกว่าหนูเคยเรียนมาแล้วค่ะตอนป .สี่ กับป .ห้า ใช่แล้วค่ะนักเรียน ในชั้นป .หก นี้ครูจะทบทวนให้เล็กน้อย แล้วเราจะมาลองทำแบบฝึกกันนะคะ ก่อนจะลองทำแบบฝึกนักเรียนลองดูสิคะว่าหลักการบวกลบทศนิยม นักเรียนยังจำได้กันอยู่หรือเปล่า การบวกลบทศนิยมมีหลักอยู่ว่ายังไงคะ การบวกลบทศนิยมมีหลักอยู่ว่าตั้งจุดและหลักให้ตรงกัน แล้วบวกลบปกติ โอ้โห ง่ายมากเลยค่ะ ทำแค่สองกฎข้อนี้ก็จะได้คำตอบของการบวกลบทศนิยมแล้วค่ะเด็กๆ เมื่อนักเรียนเข้าใจหลักการบวกลบทศนิยมแล้วเราลองมาทำโจทย์กันเลยดีกว่าค่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนหาคำตอบของ สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามหกสี่ ลบด้วย สิบเก้าจุดเก้าแปด ค่ะ ก่อนอื่นครูอยากให้นักเรียนสังเกตก่อนว่า ตัวตั้งมีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ การที่เราจะรู้ว่าทศนิยมของตัวตั้งมีกี่ตำแหน่งเราก็นับตัวเลขหลังจุดว่ามีกี่ตัว ดังนั้นตัวตั้งจะมีทศนิยมสามตำแหน่งค่ะ ตัวลบมีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่งค่ะ เทคนิคง่ายๆก่อนจะบวกหรือลบทศนิยม เราต้องทำทศนิยมให้มีตำแหน่งที่เท่ากัน ดังนั้นข้อนี้ควรจะทำทศนิยมทั้งสองตัวให้มีสามตำแหน่งนะคะ โดยการทำตัวลบนี้ให้เป็นสามตำแหน่งทำยังไงดีคะ ก็คือการเติมศูนย์ค่ะ ทศนิยมสามารถเติมศูนย์ได้ไม่รู้จบแต่ยังมีค่าเท่าเดิมนะคะนักเรียน การเติมศูนย์นี้ไม่ได้ทำให้มีค่ามากขึ้นหรือลดลงเลยนะคะ แต่การเติมศูนย์จะช่วยให้เราตั้งหลักของทศนิยมได้ถูกต้องมากขึ้นค่ะ อ้าว มาดูกฎข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ เราต้องตั้งจุดและหลักให้ตรงกันใช่ไหมคะ มาทบทวนหลักของทศนิยมกันก่อนดีกว่า หน้าจุดจะเป็นจำนวนเต็มค่ะ ซึ่งเป็นเลขธรรมดาที่เราเคยเรียนมาแล้วว่ามีหลักหน่วย หลักสิบ หลักหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน แต่ข้างหลังจุดจะเป็นจำนวนที่มีหลักเป็นส่วนนะคะ ซึ่งทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งจะเป็นหลักส่วนสิบ ตำแหน่งที่สองจะเป็นหลักส่วนร้อย และทศนิยมตำแหน่งที่สามคือหลักส่วนพัน เรานำโจทย์มาตั้งให้ตรงหลักกันเลยนะคะ ตัวตั้งหลักส่วนพันครูจะเขียนจากข้างหลังไปข้างหน้า หลักส่วนพันก็คือเลข สี่ หลักส่วนร้อยคือเลข หก หลักส่วนสิบคือเลข สาม จำนวนเต็มหลักหน่วยก็คือ หนึ่ง หลักสิบก็คือ สี่ และหลักร้อยก็คือ สอง นำไปลบกับตัวลบ เขียนจากข้างหลังไปข้างหน้าเหมือนกันค่ะ หลักส่วนพันคือ ศูนย์ เห็นไหมคะว่าทำไมเราควรจะเติมศูนย์ก่อน ถ้านักเรียนไม่เติมศูนย์ ตรงนี้นักเรียนอาจจะเผลอเขียนเลขแปดในหลักส่วนพันก็ได้ ดังนั้นอย่าลืมใช้เทคนิคการเติมศูนย์ให้ตำแหน่งของทศนิยมเท่ากันนะคะ หลักส่วนร้อยก็คือเลขแปด หลักส่วนสิบคือเลขเก้า หลักหน่วยคือเลขเก้า และหลักสิบคือเลขหนึ่ง ข้อนี้ไม่มีหลักร้อยในตัวลบนะคะ หลังจากตั้งจุดและหลักให้ตรงกันแล้ว เราก็ทำการบวกลบปกติได้เลยค่ะ มาค่ะ ลบกันเลยนะคะ อันนี้ใช้ความรู้ของตอนที่นักเรียนอยู่ป สาม แล้วนะคะ นักเรียนลบเลขอย่าผิดนะคะ สี่ลบศูนย์ได้ ศูนย์ หกลบแปดไม่ได้ กระจายค่าสามเหลือสอง กลายเป็น สิบหก สิบหกลบแปดเหลือเท่าไหร่คะ แปดค่ะ สองลบเก้าไม่ได้ กระจายค่าหนึ่งเหลือ ศูนย์ กลายเป็น สิบสองลบเก้าเหลือ สาม ค่ะ ถึงจุดใส่จุด ศูนย์ลบเก้าไม่ได้ กระจายค่าสี่เหลือสาม กลายเป็น สิบ สิบลบเก้าเหลือ หนึ่ง ค่ะ สามลบหนึ่งเหลือ สอง ค่ะ และ สอง ไม่มีตัวลบก็ใส่ลงมานะคะ คำตอบข้อนี้คือ สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสามแปดสี่ ก่อนที่จะตอบ เราลองมาดูความสมเหตุสมผลของคำตอบเราก่อนว่ามันน่าจะถูกต้องหรือไม่ โดยการที่นำความรู้เรื่องการประมาณค่ามาใช้ค่ะ สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามหกสี่ เราประมาณเป็นจำนวนเต็ม เคยเรียนมาแล้วนะคะ ตอนป ห้า การประมาณค่าทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็ม ต้องดูทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง คือเลขอะไรคะ เลขสาม เลขสามครูเคยบอกว่าถ้าน้อยกว่าห้าให้ปัดทิ้ง ปัดทิ้งก็คือการไม่เอาจุดทศนิยมเลย ดังนั้น ประมาณค่าได้ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ ลบด้วย สิบเก้าจุดเก้าแปด ต้องการทำเป็นจำนวนเต็มคือดูทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งคือเลขเก้า ปัดขึ้นหรือปัดทิ้งคะ ปัดขึ้น ปัดขึ้นต้องปัดตัวหน้าขึ้นจาก สิบเก้า กลายเป็น ยี่สิบ นี่กลายเป็นจำนวนเต็มแล้วค่ะ ข้อนี้จึงมีคำตอบประมาณ ประมาณเท่าไหร่คะ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ลบ ยี่สิบ ประมาณ สองร้ ร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะนักเรียน ซึ่งใกล้เคียงกับคำตอบเรามากๆเลย ดังนั้นครูคิดว่าถ้านักเรียนลบไม่พลาดหลังจุดก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคำตอบของนักเรียนเนี่ยออกมาแล้วได้คำตอบประมาณ สองร้อยสี่สิบ กว่าๆ ครูคิดว่าน่าจะผิดนะคะ นั่นหมายความว่านักเรียนน่าจะตั้งจุดและหลักไม่ตรงกัน ดังนั้นการประมาณค่าคำตอบก่อนที่จะตอบจริงๆ จะช่วยให้เรารู้ว่าคำตอบของเรามีความสมเหตุสมผลหรือไม่ค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจบทเรียนแล้ว นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดที่ครูได้สั่งไปในใบสั่งงานนะคะ ถ่ายรูปส่งครู สำหรับเรื่องการทบทวนการบวกลบทศนิยมนี้จะนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในการเรียนในคาบต่อๆไป ดังนั้นนักเรียนพยายามที่จะทำความเข้าใจบทเรียนให้เข้าใจก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ย้อนดูคลิปอีกครั้งหนึ่ง แล้วลองทำแบบฝึกหัดดู สำหรับคลิปนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะนักนะเด็กๆ